บายดีพี่น้องเมื่อเชียงหม่สุกคนมื่อนี้ก็มาบอกมาบอกพน้องเลคือเก้าวเราสนใกันจะกินข้าวกันตามวงเนาะพี่น้องแต้ตามแล้วในตู้แล้วก็น้องมีนาเนาะไปเหินเลยเนาะตะกี้เสียงแหวกับเสียงรถวิรุณเนาะพี่น้องเราไจะมือพึ่งมือดียังจะไานไปต่อพี่น้องเ็ดด ตอง <_makes> <_makes hair and melting> <problem> <_makes>

E

dik tahu nih kayaknya เป็ดพี่น้องหมดแลยตามหูหมดแล้วนะตมาม,มจีเล่มกินบบบอี๋หืกล่องเอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องจิบบบตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็โมขอบใจสี่ทุกๆด่านที่กดไลค์กดแชร์สองน้องสมใจรับกินี่น้องจิบบบขอลาไปก่อนนะสวัสดีบ๊าย<ป>บายตามายบายเนาะ จักลงได้จักลงไม่ได้ไพี่น้องไ,ไอตําไอกองหายตะกี้นี้นัองใจยังอายอยู่พี่น้องไอคลิดมาถึงพี่นี่น้อเลยกอดรับกอดไปเป็ดเป็ดพี่น้อง